น่าได้ยินมาว่าน้าแบบเป็นคนแรกๆเลยที่เอาไนโตรมีเทนมาใช้อะมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้าถึงเอาไนโตรมีเทนเข้ามาใช้
อ๋อมันมีคือสมัยก่อนเนี่ยรถเขาเอารถเราไปแข่งที่มาเลเซีย เอาโซนิกไปแข่งทีนี้ว่าเราไปมาเลเซียแล้วเราไปเจอรถว่าสปาร์คอ่ะร้อยสามห้ามันไม่ได้ใส่หม้อน้ำเราก็สงสัยเลยว่าแล้วลูกสูบมันไม่ติดเหรอเราก็กล่าวว่ามันพังแต่มันไม่พัง
ไอ้คือตอนตอนอยู่ที่เส้นหน้าเส้นเลยเราก็มองว่าโบเนี่ยพังชัวร์
เออยังไงก็พัง
พอออกปุ๊บเขาพุ่งไปเลย
เออเขาไปแนบเลยเรากวดไม่ทันเลย
โอ้โห
<laughs> เราก็เลยรู้ว่าโอ้มันเป็นน้ำมันอย่างนี้เราไม่รู้จักว่าไนโตรมันเป็นแบบไหน ไนโตรมันเย็นเราไม่เคยรู้สมัยนั้นไม่ไม่รู้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยรู้เราก็เลยกลับมาศึกษามาหาดู เราก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ
วันนี้กี่ปีที่แล้วนะ
น่าจะประมาณ ต้องมีสิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วอะ
กลับมาเนี่ยนะนะหาไนโตรจากไหนสมัยนั้นมันมีไนโตรมีเทนบ้างไหม
นี่ก็ซื้อตามร้านขายอะไรมันมีขาย
อ่า
อ่ามันมีขายเราก็ไปหาดูว่ามันไนโตรสมัยนั้นมันเป็นไนโตรล้วนก็ยังทำกันไม่เป็นก็เลยต้องไปหาแอลกอฮอล์หรือเมทานอล มาผสมอ่าพอผสมปุ๊บแล้วพอมันมันมันใช้ได้เราก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่ยุคนั้นมาถึงปัจจุบัน
อ่าแล้วตอนนั้นนะนะแบบลองใช้ไนโตรอะไรเงี้ยแล้วมีพังมีระเบิดไหมนะแบบมันยังไม่มีเทคโนโลยีหรือมีข้อมูลอะไรมากนะทำยังไง
มี อ่ามีพัง ก็คือก็ลองจนรู้แล้วว่าเออไนโตรมันต้องใช้แบบไหน ผสมเท่าไหร่
อืม อ่า
แล้วมันมีตัวตัวน้ำยาอะไรบ้างที่ใส่
อ่าก็คิดค้นเองเลย
มาถึงจะรู้เอ อก็คือลองเองคิดเองทำเองอ่ะลองผิดลองถูกอ่ะหมดไปเยอะ
อ่า อืมหมดไปเยอะเครื่องหลายตัวก็คือคือเมื่อก่อนกลับมาก็
เออธรรมดา
ยังไม่รู้ว่ามันมันใช้ปากดูดได้
ไม่รู้ก็ดูดเอาสายยางดูด
อ่า
เออพอเข้าปากเราถึงได้รู้คือโดนก่อนถึงได้รู้เออพอมาปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วใช้ท่อใส่เข้าไปแล้วมันเป็นตัวดูดแล้วเป็นใช้ก๊อกปิดเปิดใช้ลมอัดแล้วก๊อกปิดเปิดเปิดออกมาเดี๋ยวนี้
อ่าฮะ อ่า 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 เดี๋ยวนี้อ่าเมื่อก่อนไม่รู้
เออ ไม่รู้
ก็เกือบตาย
เกือบตายก็คือถ้าเรามันเข้าคอหรือเข้าตามันอันตราย
<laughs> อืม
น้ำมันมันเป็นน้ำมันต้องห้ามอยู่แล้วพวกนี้น้ำมันอันตรายดมมากๆก็เรียบร้อยก็เหมือนก็เหมือนเหมือนตอนเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยเห็นเปล่าผสมเหล้าเถื่อนเห็นเปล่าตอนเนี้ย
อืม ก็เรียบร้อยปอดพัง อ่าที่ระบาดอยู่
อ่านั่นแหละก็คือไอเมทานอลเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยไปผสมทำไรเถื่อนเหล้าเถื่อนเถื่อนผสมเมทานอลที่จะตายไม่มีคน
อ่า
ดูดิตายไปแล้วสองคน
อืม
ไอคนทำก็พี่เลนกินไม่ได้ดูดเข้าไปยัง
แสบเลยเออ
ไส้จะพังเลย